สวัสดียามค่ำคืนครับท่านผู้ชม คืนนี้ก็ ผมจะพามาดูหนูเหมือนเดิมนะครับ มาดูบ่วงดักหนูตอนค่ำคืนนะครับ ว่ามันจะได้ไหม ก็มาซ้ำหมายเดิม แต่ว่า หนูเยอะมากคลองเยอะ ไม่รู้จะใส่ไว้ตรงไหน ก็ใส่ใส่ไป ใส่ไปทั่วเลยนะครับ คลองหนูเยอะจริงๆ เนี่ย หลังนี้ใส่ไว้ตรงนี้ ใส่ไว้ตรงนี้ อันนี้ใส่ไว้ตรงนี้ ยังไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นนะครับ ยังไงถ้ามีผลงาน เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขอเวลาเดินดูหน่อย ไม่รู้ว่าเอาไว้ตรงไหนบ้างโดนแล้วครับท่านผู้ชม โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ เนี่ยครับ อ่าแต้มแรกครับท่านผู้ชม หนูเท้าครับหนูเล็ก หนูตัวไม่ใหญ่ ยังไงขออนุญาตเก็บแป๊บหนึ่งครับ เก็บแป๊บหนึ่ง โดนละแต้มแรกแต้มแรก เนี่ยเก็บแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวยังไงไปลุ้นกันต่อครับท่านผู้ชมโดนละหนึ่งตัวหนึ่งแต้มครับ โดนแล้วโดนแล้ว ฟองหนูเยอะมาก อันนี้ก็ยังไม่โดน ฟองหนูเยอะจริงๆครับ ไม่รู้ว่าเราจะใส่โดน ทางที่เขาเที่ยวไหม นั่นครับ แต่เป็นทางเลย ดูครับท่านผู้ชม ยังไม่โดน นี่ก็ยังไม่โดน ใกล้จะหมดแล้ว ปลาใหญ่ ปลาใหญ่จริงๆ โอ้ตรงไหนบ้างเนี่ย เดี๋ยวตรงนี้ เดี๋ยวยังไงถ้ามีตัวถ่ายให้รับชมกันครับ ท่านผู้ชม ก็ได้ไปแต้มเดียวครับนี่ครับ ลูกมา มีแต่รุ่นนี้แหละครับส่วนใหญ่ ตัวใหญ่ๆ ไม่รู้อยู่ไหน เยอะครับปลาหนู นะครับ เป็นทุ่งอย่างใหญ่เลย ใส่ไม่ไหวครับใส่ ได้ไม่หมด ใส่ได้ไม่ครอบคลุม ก็ถือว่าโอเคครับได้ไปแต้มหนึ่ง ครับบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว โดนไปแต้มหนึ่งอยู่ครับวันนี้ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันตอนเช้านะครับ นอกนั้นก็ ไม่ชนไม่อะไรเลย ครับก็มีชนหลังเดียวก็โดนเลย ครับ คลองเยอะมาก ทางหนู เยอะจริงๆเดี๋ยวถ้าวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวถ่ายให้ดูครับว่า ทางหนู มันเยอะขนาดไหน ป่ามันกว้างนะครับ ทุ่งนาครับทุ่งนากว้างจริง ไม่รู้ว่ามันจะไปเส้นทางไหนนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ อี พี นี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันตอนเช้าวันพรุ่งนี้ครับ สำหรับ อี พี นี้ก็เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ